อย่าง
ชื่อสมหมายนนท์สาลีค่ะ
อ่าเป็นอสม
เป็นอสม
อ่าบ้าน
มากระเตียวหมู่หกจ้า
เออ ก็วันนี้ก็มาทำหน้าที่
มาทำหน้าที่
จดอะไรครับวันนี้
จดเก็บขาหมู
ฮะ
อันอันจดขาหมูอันที่อันนั้นแต่โอ้ยอันอันนั้น อันหยอดไส้เร็ว
โอ้ยอดทรายอาเบดเนาะโอ้
อืมจ้า
ก็ มีปัญหาคือมันเหงื่อมันออกแล้วมันคัน
จ้ามันร้อนมันร้อนมันคันไม่รู้อะไรยุบยิบยุบยิบไปหมด
อืมคันมากไหม โอ้โอ้กระเด้ากระเด้าเนาะ
ถ้า ถ้าร้อนปั๊บมันจะไปหมดเลย
อ๋อคือพวกเหงื่อออกเนาะ
จ้า จ้า มันจะไปหมดเลยไม่มีไม่มีที่จะอยู่แล้ว
อืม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  อืมอืม
มันต้องเกาอย่างเดียว
อืมโอ้โห
แต่ตอนนี้คือไม่เกาแล้ว
เออเป็นเป็นยังไงฮะอืม
เกาถ้ามันคันแล้วมันมันจะขึ้น
อืม อืม อ๋อเป็นผื่นขึ้นมาเลยอืมอืมอืม
เป็นผื่นแดง จ้า ใช่
ชื่อชื่อจริงชื่ออะไร
ฮะ
ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
ชื่อสมหมายนนท์สาลีค่ะ
สมหมายนนสาลีเอ๊ะนามสกุลนี้คุ้นๆเหมือนอยู่หนองบัวหรือเปล่า
จ้า ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมอืม
แต่นามสกุลนามสกุลนี้ทั่วไปหมดเลย
โอ
ทั้ง้ อำเภอ
เออเออนนสาลีเนาะอืม
จ้าพอไปปั๊บมีมีป้าคนหนึ่งมีป้าคนหนึ่งแนะนำให้มันเลยหายแต่ก่อนเป็นผื่นแดงไปหมด
อืม อืมอืม อืมอืม อืม อื มเป็นผื่นแดงเลย
ตอนนี้คือไม่คันแล้ว
อืมอืมอืม
จ้า แต่ก่อนเป็นคันไปหมด
อืมอืม
นอนไม่ได้
แต่ตอนนี้ก็ยังคันอยู่แต่ห่างหน่อย
คัน ไม่ มันเออห่างหน่อย
เออเออเออ
จ้า
อืม
พอตอนแรกคันปั๊บมันจะขึ้นผื่นเลย
อืมอืม
พอป้าแนะนำว่าหมอธงชัย
อืม
ไม่มีแล้ว
อืมอืม
นี่ ถ้ามันมีมันจะขึ้นเลยอันนี้มันคือมันมันจางแล้ว
ลอง ลองดมดูที่กระอบกระอบไหม
ก็โอบอยู่จ้ะ
ลองดมดูฮะ
ก็โอบอยู่จ้ะ
หอมลองหอม
ก็โอบอยู่จ้ะ
หอมอยู่เนาะอืม
มีมีคนแนะนำให้
อืมอืมอืม
กระเป๋าหนึ่งสี่ร้อย
โอ้
จ้ะก็เลยใช้สองคนกับสามี
อืมอืมอืมโอ้คันทั้งสองคนเลย
จ้า
อ่ะเอาสระผมด้วยเด้อบอกป๋าด้วย
บอก
ฮะ
อ่ะตอนเย็นอาบน้ำมา
อ่า
เอาพ่ออาบน้ำทายแม่หน่อย
โอ้ โอ้ยเนาะมีความสุขเนาะ
เออแม่แม่ทายพ่อหน่อยเอ้
<laughs> ให้กันอยู่ โอเคครับผม
กระเป๋านี้เขาอันนี้สี่ร้อย
อ่าแม่สมหมายเนาะสมหมายนนสาลี
จ้า จ้า
อ่าอาบ้านกระเตียว
เตียวหมู่หก
หมู่หกเนาะ
แต่หาจริงๆเด้อดูดูก่อนไม่มีพื้น
เออเออเออใช่ใช่
แต่ก่อนมาขึ้นเลยนี่นี่นี่ถามดูเจ๊เป็นคนเจ๊เป็นคนแนะนำ
เออเออ อืม อืม อืม
ยายสุภาพโนสาลี
เอา เดี๋ยวเอาตัวสบู่สมุนไพรสูตรหนึ่งแล้วไปทดลองดูเนาะจ้ะ
จ้า
หอมด้วยเนาะหอมโอเค
จ้าหอม
ล้างออกง่ายไหม
จ้า
ไม่เหนียว
ไม่เหนียว
อ่าโอเคครับขอบคุณ
แล้วแล้วจะพาสามีไปอาบน้ำ
อ่าไปอาบน้ำให้สามีหน่อยครับขอบคุณพี่สมัยเนาะ
จ้า จ้า
เดี๋ยวจะมาติดตามงานว่าหลังจากที่ใช้สบู่สมุนไพรเราสามสิบบาทแล้วเป็นไงต่อเนาะอ่าโอเคครับอ่ะทำหน้าที่อ
จ้า